ครับผม
เอาครับพี่ครับ
อะไรฮะ
ยังไงเป็ดเนี่ย
อ่าเป็ดตอนนี้ชื่อน้องมีสุขนะครับ
เอา ชื่อน้องมีสุข
ครับเวลามีเหตุร้ายมีอะไรเราก็จะพาไปช่วย
เออ
โดยเฉพาะเรื่องเกิดสึนามิหรือน้ำท่วมใช่ไหมฮะ เป็ดมีสุขก็จะเข้าไป ช่วยบรรเทา
ครับ
ทุกข์สร้างสุขให้กับ ประชาชนในพื้นที่ด้วย
ช่างสุขยังไงล่ะครับ
คือไปทำให้คิดว่าของเล่นไงครับผม
เออ ยังไม่เข้าใจ
เอาเหรอ
นี่ไง
ยังไม่เข้าใจเลย
อ๋อ
ก็ก็เอาไปให้ดูฮะนี่แหละอุปกรณ์สายอย่างนี้คือให้ดูว่าเขาให้ดูว่าคิดว่าเขาเป็นของเล่น
อันนี้คือรีโมทบังคับ อ๋อ
อ่าใช่ไหมฮะเมื่อเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมาก็จะเข้าไปช่วย
โอ้ยหนาววันเนี่ยสั่นรุบๆเนี่ย
ครับผม
ครับผมอ่า
เขาหนาวอ่ะ
เป็ดรักปลอดภัย
อ่าอ่านี่ฮะความรักอ่าห่วงใย <laughs> ครับอาอาถ้าถ้าอารักเป็ดนะอาช่วยไปซื้อไอ้ที่เขาจะเอาไปทำกับข้าวหน่อยพวกนั้นสงสารเขา
แล้ว แรงจูงใจของพี่เนี่ยถามหน่อยแรงจูงใจของพี่ที่ที่ทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ช่วยใช่ ก็อยากให้อ่าผู้ที่สูญเสียญาติพี่น้องหรือว่าการจากไปของ ของทุกคนเนี่ยผมบอกวันหนึ่งอ่ะเราเราหนีไม่ได้กับการตายใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ทำยังไงให้ไม่ทุกข์นั่นแหละครับ
ครับ
ที่ผมจะกระทำให้ให้ดู
อืม วันนี้เลยเอาเป็ดมาที่นี่
นะ ใช่ใช่ครับผม
มาเพื่อว่าอย่างน้อยให้คนที่มาร่วมงานท่านผู้ว่าเนี่ยได้เห็น
ใช่ ได้เห็น
หรือว่าคนที่โศกเศร้าได้เห็น
วิธี ใช่ครับใช่ตรงนั้น
อืม
เราบอกเรามาให้กำลังใจนะนะให้ให้ ให้คนที่ผู้ว่ารักเนี่ยมีความสุขด้วยผู้
ครับ
มีสุขหนาวอ่ะ
ว่าก็จะมีความสุขขอบคุณครับนี่คือความห่วงใยของอานี่
มีสุขหนาวจริงๆนะ
อ่า ครับผม
นะ
ลูก
จ้า
โอ้โหลูกหนาวลูกหนาว
อ่า
ลูกหนาว
ไปไปไปลงหม้อลงหม้อมีสุข
ไม่ อาอาจะพาไปไปไป
หนาวหนาวหนาวไปลงหม้อหน่อย
แปรรูปตลอด
เนี่ยไปทำคอนเทนต์อะไรเปล่าเนี่ย
ใช่ ครับผม
ครับ
ค่ะครับสุขภาพดีครับผม
ฮัลโหลเหรอ
เออ
ไม่ได้
เออ
เออครับ
อย่าไปพูดเขาตกใจ
เอา
เออ
คุณคุณคุณป้าก็บอกว่าพะโล้พะโล้อีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่าพูดไม่
มีมี
เออ
ดี
กิจกรรมอะไรก็เรียกใช้นะคะ อันนี้เป็นเป็ดกู้ภัย
เออ อ๋อเป็ดกู้ภัย
มีสุขขามีสุข
ถ้า ถ้าไปเยาวราชจะเจอผมบ่อยนะ เพราะว่าประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยว
หรอ
อยู่เยาวราช
อ๋อ
อ๋อ
เออ
แล้วเขาไม่หล่นเหรอซ้อนแล้วเวลา
ค่ะเอาไม่ฮะไม่ไม่ได้ไปขับบนถนน เออคือทุกวันนี้ก็จะรณรงค์เรื่องความปลอดภัย
เวลาขับรถไปก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ
อ่า
เวลาขับรถเขาเขาก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ขับฮะ
หรือเอาอะไร ใส่
แล้วแล้ว
โอ้ยที่
พี่ไปเจอเจ้ามีสุขที่ไหน
ที่ตลาด
ตอนขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เอาไม่ฮะไม่ไม่ได้ขี่ขับข้างนอกอันนี้จะวางโชว์
ทำไง อ๋อแล้วเวลาเอามามายังไงอ่ะฮัลโหล
อืม
นี่ไงใส่ถุงมา
เอามีสุขมีอะไรโชว์มา
อ๋อ
โชว์ให้ดูหน่อย เออ เอานะฮะ
อ่าดู
ตอนนี้ก็
มาช่วยบ้านสุขภัย
ได้ยินข่าวว่ามีสุขบินได้
ด้วย
เอาแล้วครับ เปิดรีโมทแล้วครับ ตอนนี้ เอ้ามีไข่ด้วย
ไข่สีแดง
อ๋อ
อ่า
ไข่สีแดง
นะฮะ
โอเคโอเค
อันนี้ค่ะ
โอเค โอเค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 ไม่เป็นไรคนดีไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหโอ้โห นะครับอ่านี่ครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับใน
ใช่
คือ
ในวัตถุประสงค์ที่เท่าไหร่
คือมันซื้อของเล่นแล้วมันไม่ดีแม่เราก็เอ้าเราก็ลองเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะ
อ๋อ
ผมไปไหนมันมันเราทำให้คนมีความสุขอะนั่นนะฮะจุดนั้นเราก็อยากให้มีตรงนี้ช่วยด้วย
ที่ผ่านมาไปทุกงานไปกี่งานแล้วพี่
ก็ไปฮะ จากแรมเสียชีวิตที่ร้อยเอ็ดน่ะผมขับรถไปอะ
ไม่ได้เอาเขาทรมานนะ
ไปไม่ฮะทรมานคือการขังอะ
ใช่
เข้าใจไหมขัง
แล้วก็เวลาเขากินนะเขากินยังไง
อันนี้ตามใจเขาเขาอยากไปไหนตามใจ
เขากินยังไงอ่ะ
ฮะ
กินยังไงอ่ะ
กินกินกินเกาลัก
ฮะ
อันนี้
กินเกาลักอะ
เอาเหรอ
อ๋อ กินเการัก โอ้ กินดีด้วย
บอกว่าให้ไปลงที่พหล
มาช่วยงานด้วยนะคะนี่ค่ะ
นั่งรถจากพหล
โอ้โห
ชื่อน้องมีสุขค่ะ
เราก็นั่งนี่ไปถึงมาก
นะ แล้วเจ้าของเจ้ามีสุขชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญมาครับ
พี่บุญมา
เออ
พาเจ้ามีสุขมาร่วมงานผู้ว่าในวันนี้
ครับผม
เพื่อว่าให้คนในที่มาร่วมงานได้มีความสุข
เพราะตอนที่เกิดเหตุเอ่อเด็กติดถ้ำที่เชียงรายผมไปไม่ได้
อ๋อ นะ อ๋อ
เอ่อช่วงนั้นเวลานั้นมันไม่มีเงินเลยไม่ไป
ครับผม
ไอ้ว่ามีเกิดเหตุจ่าแซมเสียชีวิต
ครับ
แล้วท่านอยู่ร้อยเอ็ด ผมไปฮะ
ครับ
งานงานที่จ่าแซมอ่ะท่านเสียชีวิตผมไป
เออ
เออครับผมได้ไป
กินน้ำอ่ะเขาหิว
แล้วพี่บุญมานี่มาจากไหน
ฮะ
มาจากไหนเอ่ย
อันนี้อยู่เอ่อวัดใหญ่ศรีสุพรรณฮะบางยี่เรือ
อยู่บางยี่เรือ อืม เดินทางมาจากบางยี่เรือเลย
อ่ะหนูนี่แล้วมามามีแต่คนรัก
อ๋อ เอาเป็ดมาโชว์ ในงานผู้ว่า เอานี่แหละครับ ทุกคนครับ โอ้โห เป็ดกินน้ำขวดด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ เจ้ามีสุขของเรา
ตอนตอนเกิดสึนามิที่ภูเก็ตผมไปฮะไปช่วย อ่าเวลาตอนช่วงที่เกิดสึนามิปีสี่เจ็ดผมได้ไป
พาเป็ดนี่ไป
ช่วงนั้นยังไม่เป็ดนะฮะ
อ๋อช่วงไม่มีเป็ด
มามีตอนที่น้ำท่วมใหญ่ปีห้าห้า
อ๋อ
ตอนนั้นมีถึงจะมาใช้เป็ดครับผม
ครับผม แล้วมาวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง มีผู้ตอบรับไหม
ก็ มาถึงแล้วก็
รู้สึกว่ามาช้าหน่อยนึงนะ
อ่าช้าหน่อย
<laughs> งานเขาเลิกแล้ว
อ่าคนรักผู้ว่าก็ได้กลับไป หมดแล้วกลับมา ก็ดีใจฮะว่าผู้ว่าเป็นเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเป็นที่รักของทุกคน
อืม ครับ ครับ
เออฮะ
อืม
งั้นลูก
อ่ะ นี่ครับ
อ่า
วัตถุประสงค์เพื่อทำให้ทุกคนมีความสุข
อ่าถ้ามีกิจกรรมมีอะไรก็เรียกใช้ได้จะไปโชว์ไปช่วยผู้ป่วยหรือ
ครับ
ให้เด็กๆดูมีความสุขก็ยินดี
เอาเป็ดไปร้องเพลงได้ไหม
ชวนกลับอย่างเดียว
<laughs>
อ่าสุขภาพดีฮะครับแข็งแรงแข็งแรงด้วยสวัสดีครับผม
ครับผมครับผมครับพี่ขอบคุณครับผมเอา
พี่มีช่องอะไรดู
อ่าช่อง YouTube มานาสตอรี่
ฮะ
มานา
อ่า
เออฝากฝากช่องเลยนะ เออมาจากบางยี่เรือครับอุ้ยนะ ไม่ธรรมดาครับเอาเป็ดมาแต่ว่ามาช้าแขกเรือกลับไปหมดแล้วนะ
อ่าครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะได้ไปแขกดู
หวัง เออ
มามานา อ่า
เอาละครับกดรีโมทแล้วฮะ
ช่องมานาสตอรี่ ดูใน YouTube ได้ที่มาถ่ายยูเอ่อถ่ายเป็ดมีสุขให้แล้ว
ครับ
ขอบคุณพี่มากๆขอให้พี่แข็งแรงแข็งแรงด้วย
ครับผม ขอบคุณครับ
ผม
อืม ก็เป้าหมายของพี่บุญมาคือ
มางานว่า
ทำให้ทุกคนมีความสุขนะไปทุกที่ที่มีงานศพนะฮะวันนี้ก็มางานผู้ว่านะครับ นี่ฮะ นี่ฮะมีเบอร์โทรด้วยนะ อืมใครรักเป็ดนะฮะก็โทรมานะครับหาพี่บุญมาได้อันนี้เป็นเบอร์โทรของพี่บุญมาเลยใช่ไหม
คุณครับผม ครับผม
เออ วันนี้มาโชว์ในงานผู้ว่าครับทุกคนครับ เอาขอบคุณพี่บุญมาครับผม
พี่อยู่จังหวัดไหนอ่ะ
ผมอยู่ปทุม
อ๋อใกล้ๆนี่
ใกล้ๆนี่เองเออ
ลูกลูกอยู่แถวคลองสอง
เออผมอยู่ในเมืองปทุมบ้านอยู่หลังศาลากลางนั่นแหละ
เออครับผมมีกิจกรรมมีอะไรเรียกใช้อะไปไปโชว์ได้
เออ เออ บ้านอยู่หลังโรงพยาบาลปทุมนั่นแหละ
เออครับผม
เออ อ่ะโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผม
นะฮะ สุขภาพดีครับผม
อ่ะมา นี่ฮะโอ้เดินทางกลับแล้ว เดินทางปลอดภัยนะมีสุข
ครับเช่นกันพี่ขอบคุณครับ
เอออุ้ยนะ ไปแล้วฮะ โอ้โหนะฮะกลับอย่างนี้ครับทุกคนครับ นะ ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ค่ำไหนนอนนั่นครับนอนกับเป็ดนะ พาเป็ดไปทุกที่ที่ที่มีความโศกเศร้า เป้าหมายของพี่เขาคืออยากให้ทุกคนมีความสุขนี่คือบรรยากาศล่าสุด นะที่งานผู้ว่า